This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
เราย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะครับหรือปี 2021 นะครับเป็นปีแห่งการครบรอบ 100 ปีของการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับเพราะพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองหรือว่าพคจเนี่ยถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1921 โดยในปีนั้นเองครับในการฉลอง 100 ปีก็จะมีการแสดงหลากหลายรูปแบบเพื่อเป็นการรำลึกเรื่องราววิวัฒนาการของพรรคคอมมิวนิสต์จีนแต่ว่ามีอยู่หนึ่งเหตุการณ์ครับที่ไม่ได้ถูกบรรจุเอาไว้ในการแสดงใดๆไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารอะไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ที่ว่าถึงนะครับที่ไม่ได้ถูกรวมเอาไว้ก็คือการปฏิวัติวัฒนธรรมหรือเหวินฮว่าต้าเกอมิงที่กินเวลายาวนานถึง10 ปีครับเหตุการณ์นั้นดังที่เราเคยเอ่ยถึงอยู่บ่อยครั้งทีเดียวจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยทำ episode ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิวัติวัฒนธรรมไปแล้วในสมัยช่วงแรกๆเลยนะครับที่ประวัติศาสตร์8นาทียังเป็นความยาว8นาทีอยู่นะครับเหตุการณ์ในครั้งนั้นครับคือบาดแผลครั้งสำคัญเลยของประวัติศาสตร์จีนในยุคใกล้แต่รายการของเราในช่วงแรกนี้เนี่ยไล่เรียงแบบรวบรัดมากๆทั้งที่เหตุการณ์นั้นเองนะครับมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายมีมิติต่างๆเยอะแยะเชื่อมโยงกันไปกับเหตุการณ์สำคัญทั้งที่ก่อนหน้าและหลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเชื่อมโยงของนโยบาย MaoZedong ในการพาจีนสู่สังคมอุตสาหกรรมที่เรียกกันว่าการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ตาเย่จิ้น มิติทางการเมืองเรื่องความเห็นต่างกับแกนนำสำคัญในพรรคคอมมิวนิสต์จีนในการวางรากฐานยุคใหม่ของสาธารณรัฐประชาชนจีนเรื่องราวปฏิสำคัญของบุคคลสำคัญต่างๆที่ล้วนแต่มีเบื้องหลังที่ส่งผลกระทบต่อท่าทีทางการเมืองในช่วงเวลานั้นบางก็เป็นเรื่องของอุดมการณ์จริงๆแต่บ้างก็เป็นเพียงแค่การนำเอาอุดมการณ์คอมมิวนิสต์มาเป็นข้ออ้างของตัณหาในการควบรวมอำนาจทางการเมือง ประวัติศาสตร์ทางการเมืองในช่วงเวลานั้นก็คือการปฏิวัติวัฒนธรรมครอบคลุมและเกี่ยวพันไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนกับบริบทโลกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนกับประชาคมโลกอีกด้วย ประวัติศาสตร์8นาทีซีรีส์นี้ครับจึงอยากจะขอย้อนกลับไปเล่าเรื่องราวการปฏิวัติวัฒนธรรมของจีนที่คงจะไม่เกินเลยไปนะครับหากจะบอกว่ามันคือรอยแผลของประวัติศาสตร์จีนยุคใหม่อีกครั้งหนึ่ง มิติในครั้งนี้ที่จะนำเสนอมีความลึกซึ้งมากขึ้นเพราะว่าการศึกษาประวัติศาสตร์จีนในช่วงนี้น่าจะเป็นบทเรียนที่สำคัญต่อมวลมนุษยชาติไม่แพ้ตอนที่เราศึกษาเรื่องของสงครามโลก2ครั้งเรื่องของเรเนซองส์การตื่นรู้ในทวีปยุโรปประวัติศาสตร์ช่วงอื่นๆของจีนของโลก แต่ว่าครับเราคงจะไม่กระโดดเข้าไปในการเรียบเรียงเรื่องประวัติศาสตร์ในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมแต่เพียงอย่างเดียวนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นั้นครับเป็นเหตุการณ์ที่มีเหตุปัจจัยและมีความโยงใยกับบุคคลระดับแกนนำพรรคคอมมิวนิสต์จีนจำนวนมากมายดังนั้นเราจะเริ่มต้นจากการปูพื้นปฐมบทที่มีความเชื่อมโยงกันกับการปฏิวัติวัฒนธรรมในหลากหลายเหตุการณ์เพราะทุกๆเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นส่งผลต่อความรู้สึกนึกคิดปฏิสัมพันธ์ของบุคคลหลักๆในช่วงประวัติศาสตร์การปฏิวัติวัฒนธรรมอย่างลึกซึ้งและแยกออกจากกันไม่ได้ เราคงจะต้องเริ่มต้นนะครับตั้งแต่การก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีน 1921 ครับ ถัดมาเราจะรวบรวมพูดคุยถึงเรื่องสาธารณรัฐโซเวียตของจีนที่เรียกกันว่าเจียงซีโซเวียต การประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนที่ตำบลจุนยี่พื้นที่กวางซีการเดินทางไกลหรือว่าฉางเจิงหรือว่าลองมาร์ชการตั้งหลักใหม่ของพรรคที่เมืองเหยียนอันมณฑลซานซี ข้ามผ่านช่วงสงครามโลกครั้งที่2การเริ่มต้นอย่างเป็นทางการของสาธารณรัฐประชาชนจีนตุลาคม 1949 การก้าวไปข้างหน้าอย่างยิ่งใหญ่ต้าเย่จิ้น The Great Leap Forward ซึ่งตรงนั้นแหละครับถือว่าเป็นชนวนเชิงการเมืองที่นำไปสู่การปฏิวัติวัฒนธรรมส่วนหนึ่งด้วยเหตุผลของการแข่งขันเชิงบารมีทางอำนาจในหมู่แกนนำของพรรคก่อนที่จะจบลงด้วยเหตุการณ์วันเชงเม้งปี 1976 ที่จัตุรัสเทียนอันเหมินที่มีผู้คนนับล้านคนร่วมกันไว้อาลัยให้กับการถึงแก่อสัญกรรมของนายกรัฐมนตรีก็คือท่านโจวเอินไหลก่อนที่จะนำไปสู่การพลิกแผ่นดินจีนในยุคผู้นำรุ่นที่2เติ้งเสี่ยวผิงในปี 1978 คู่ขนานกันกับการเรียบเรียงข้อมูลทางประวัติศาสตร์ในยุคนี้ครับคือการที่เราคงจะต้องมีการเพิ่มน้ำหนักการไล่เลียงประวัติของบุคคลสำคัญในยุคนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับนางเจียงชิงเติ้งเสี่ยวผิงสามจอมพลผู้บุกเบิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนก็คือท่านจูเต๋อเผิงเต๋อหวายหลินเปียวและที่สำคัญที่สุดจะขาดไม่ได้เลยครับก็คือรัฐบุรุษของโลกที่เราอาจจะไม่ได้พูดคุยถึงท่านบ่อยนักแต่ว่าแฟนๆรายการประวัติศาสตร์8นาทีจะเรียกร้องกันมาเยอะนั่นก็คือประวัติของท่านโจวเอินไหลโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับบทบาทของท่านในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรม จุดจบของเรื่องนี้ขอพูดไปก่อนเราจะได้ทราบว่าการเรียบเรียงโซ่ประวัติศาสตร์ในช่วงนี้เป็นอย่างไรนะครับ ก็คือในปี 1980 ครับอันเป็นวันที่ผู้นำแก๊ง4คนที่มีบารมีมากที่สุดก็คือนางเจียงชิงถูกนำตัวเข้ารับการพิจารณาคดีในฐานะที่เป็นหัวโจกของการปฏิวัติวัฒนธรรมโดยในวันนั้นเองก็มีเติ้งเสี่ยวผิงครับเข้าไปร่วมฟังการพิจารณาคดีเพื่อดูจุดจบของการปฏิวัติวัฒนธรรมด้วยตาของตัวท่านเองด้วย เพราะสิ่งนั้นครับมีความสำคัญนั่นคือจุดพลิกผันของจีนจากยุคคอมมิวนิสต์สู่ยุคแห่งการปฏิรูปเศรษฐกิจที่ทำให้จีนก้าวขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางเศรษฐกิจที่มีขนาดเศรษฐกิจของโลก สูงเกือบ 20 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบประมาณ 20% ของเศรษฐกิจโลก เอาละครับหลังจากที่ไล่เลียงว่าโซ่ประวัติศาสตร์ในช่วงนี้จะครอบคลุมช่วงใดกันบ้างนะครับถ้าหากว่าเราพร้อมกันแล้วนะครับ เรามาดูว่า อะไรทำให้ปฏิวัติวัฒนธรรมนั้นเกิดขึ้น นโยบายนั้นคืออะไร มิติการเมืองเป็นอะไร แต่ไหนๆครับเราเริ่มต้นบอกว่าเราใช้บริบท100ปีของพรรคคอมมิวนิสต์จีนมาเป็นตัวเปิด เราเริ่มต้นกันที่ปี 1921 อันเป็นปีแห่งการถือกำเนิดขึ้นของพรรคคอมมิวนิสต์จีนกันดีกว่าครับ เพราะว่าเราจะได้เข้าใจว่าการปฏิวัติวัฒนธรรมของจีนที่เริ่มต้นขึ้นในปี 1966 ที่มีรากฐานมาจาก 45 ปีก่อนหน้านั้นมีความเชื่อมโยงกันอย่างไร ถ้าเรามองปีแห่งการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนในเชิงไทม์ไลน์แล้วเนี่ยนะครับ ปี 1921 มีความหมายว่า 10 ปี หลังจากการสิ้นสุดลงของระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์หรือว่าระบอบฮ่องเต้ของจีน ที่จบสิ้น 10 ปีก่อนหน้านั้นก็คือ 1911 กล่าวคือครับ ในปี 1921 จีนอยู่ในยุคสาธารณรัฐที่มีซุนยัตเซนเป็นผู้นำสูงสุด ขณะเดียวกันปี 1921 ครับ ก็คือ 4 ปีหลังจากการถือกำเนิดขึ้นของรัฐคอมมิวนิสต์แห่งแรกบนโลกนี้ และนั่นก็คือสหภาพโซเวียต ที่เกิดขึ้นในปี 1917 กล่าวคือหลังจากการล่มสลายของราชวงศ์โรมานอฟ และ 2 ปีหลังจากการสิ้นสุดลงของสงครามโลกครั้งที่ 1 ในยุคดังกล่าวครับ จะพบว่าจีนมีบุคคลที่ถูกเรียกว่านักปฏิวัติหรือว่า revolutionists จำนวนมากมาย ไม่ใช่เรื่องแปลก เพราะสังคมจีนในยุคนั้นเป็นช่วงศตวรรษแห่งความอัปยศ ซึ่งเริ่มต้นนัดกันมาตั้งแต่ที่จีนนั้นพ่ายแพ้สงครามฝิ่นครั้งที่ 1 1842 จวบจนปีแห่งการก่อตั้งสาธารณรัฐประชาชนจีน 1949 อันที่จริงควรจะยาวนานไปกว่านั้นอีกนะครับ ยุคดังกล่าวครับเป็นยุคที่คนจีนเริ่มต้นมีการศึกษาในรูปแบบตะวันตก อยากมีส่วนร่วมในการออกแบบอนาคตของประเทศจีนสมัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของตัวระบอบการเมือง ข้อแรกครับคืออยากทำให้จีนมีความเข้มแข็งขึ้น เพราะในยุคนั้นจีนเป็นชาติใหญ่ที่เหมือนกับคนป่วยที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของต่างชาติหลายชาติด้วยกัน หนึ่งในเหตุการณ์การเคลื่อนไหวในแนวชาตินิยม ในช่วงเริ่มต้นสาธารณรัฐจีนครับก็คือการเคลื่อนไหววันที่ 4 พฤษภาคม 1919 หรือว่าอู่ซื่อยุ่นตงกล่าวคือหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ครับเป็นช่วงที่จักรวรรดิเยอรมันคู่สงครามนั้นพ่ายแพ้ในสงครามโลก ซึ่งในทางปฏิบัติแล้วควรจะต้องคืนมณฑลซานตงที่อยู่ภายใต้การครอบครองของตนเองกลับคืนให้กับจีน แต่แล้วครับรัฐบาลจีนในช่วงสาธารณรัฐยุคต้นนั้นมีความอ่อนแอ และไม่สามารถที่จะมีอิทธิพลต่อการเจรจาจัดระเบียบโลกใหม่ที่แวร์ซายได้ ทำให้สนธิสัญญาแวร์ซายระบุว่าเยอรมันจะต้องมอบซันตงให้กลายไปเป็นเขตการปกครองของจักรวรรดิญี่ปุ่น ที่ตอนนั้นครับ ถือสิทธิ์เข้าไปรุกรานเกาะชิงเต่าของซานตงทั้งที่พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ของจีน ในครั้งนั้นคือครั้งที่นักปฏิวัติจำนวนมากจากหลากหลายภูมิหลังและหลากหลายพื้นที่ของจีนเข้าไปร่วมการชุมนุม ในตอนนั้นเองพวกเขาอาจจะไม่เคยรู้ว่าอนาคตของพวกเขานั้นถึงแม้จะเจอกันโดยบังเอิญอาจจะไม่รู้จักกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาต้องไปรวมตัวกัน และกลุ่มคนเหล่านั้นคือผู้ที่เขียนอนาคตใหม่ให้กับจีน ภายใต้พรรคคอมมิวนิสต์จีนที่จะเกิดขึ้น 2 ปีหลังจากเหตุการณ์การเคลื่อนไหวในวันนั้น ช่วงปลายราชวงศ์ชิงต้นยุคสาธารณรัฐครับ คนจีนจำนวนหนึ่งได้รับการศึกษาแนวตะวันตก บางคนมีโอกาสได้ไปศึกษาแล้วก็ไปทำงานที่ต่างประเทศ บุคคลพวกนี้หลายๆคนภายหลังคือคนที่มีอิทธิพลต่อประวัติศาสตร์จีน ยกตัวอย่างชื่อเช่นเฉินตู่ซิ่วหลี่ต้าเจาตงปี้วู MaoZedong โจวเอินไหล กับพวกรวมแล้ว 50 คน โดยความช่วยเหลือของพรรคคอมมิวนิสต์รัสเซียหรือว่าบอลเชวิกครับ จึงมีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนขึ้นที่เขตซินเทียนตี้ซึ่งตอนนั้นเป็นเขตเช่าฝรั่งเศสในมหานครเซี่ยงไฮ้ ผู้นำคนแรกของพรรคคอมมิวนิสต์จีนยังไม่ใช่ MaoZedong นะครับหากแต่เป็นผู้นำคนแรกที่มีชื่อว่าเฉินตู่ซิ่วเราเล่าข้ามๆไปนิดนึงนะครับว่าเหมามากลายเป็นประธานพรรคหลังจากนั้นประมาณสัก10กว่าปีต่อมาก็คือระหว่างการที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนนั้นหนีภัยจากการกวาดล้างของฝ่ายขวาหรือว่าก๊กมินตั๋งหรือว่ากัวมินตั๋งที่จะกล่าวต่อไปเราอาจจะไม่ได้ไล่เลียงประวัติทุกคนนะครับแต่ว่าบุคคลสำคัญบุคคลแรก ที่เราอยากจะไล่เลียงประวัติของท่านก็คือแกนนำคนสำคัญที่จะเดินหน้าซีรีส์นี้ไปด้วยกันจนกระทั่งตอนจบเลยนั่นก็คือท่านโจวเอินไหลครับ โจวเอินไหลในช่วงเวลาดังกล่าวครับในช่วงการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนอายุประมาณ20ต้นๆครับตัวท่านเองเป็นคนที่มีถิ่นฐานที่เมืองไหวอันที่มณฑลเจียงซู ท่านโจวเอินไหลเกิดในปี 1898 ครับว่าง่ายๆครับคือเกิดในยุคสมัยจักรพรรดิกวางซุยปลายปลายยุคสมบูรณาญาสิทธิราชของจีนเริ่มต้นเข้ารับการศึกษาแบบขงจื้อก่อนหลังจากนั้นเข้ารับการศึกษามัธยมแบบตะวันตก ด้วยความที่ได้มีโอกาสเปิดหูเปิดตาเรื่องราวของโลกรวมถึงการปฏิวัติบอลเชวิกครับทำให้ตัวโจวเอินไหลเองต้องการไปเปิดโลกในต่างประเทศ ตัวท่านเดินทางไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นปีเศษๆ ก่อนที่จะเดินทางไปศึกษาต่อที่ฝรั่งเศส นอกจากที่ตัวท่านจะเรียนหนังสือแล้วครับยังทำงานระหว่างเรียนเนี่ยหลายแห่งด้วยกันรวมถึงไปทำงานที่เมืองบูลอนช์บิลองกูร์ไม่ไกลจากกรุงปารีส ถ้าใครเป็นแฟนประวัติศาสตร์8นาทีนะครับคงจะจำกันได้ว่าเมืองนี้เนี่ยเป็นที่ตั้งนะครับของโรงงานรถยนต์ชื่อดังของฝรั่งเศสนั่นก็คือเรโนนั่นแหละครับท่านไปทำงานที่โรงงานเรโนที่เมืองบีลอนช์บิรองกู ในช่วงเวลานั้นฝรั่งเศสอยู่ในช่วงสาธารณรัฐที่3เป็นระบอบประชาธิปไตยแต่ว่ามีรูปแบบที่แตกต่างไปจากอังกฤษเยอรมันหรือว่าสหรัฐอเมริกานะครับตรงที่ฝรั่งเศสเองเป็นพื้นที่ที่แนวความคิดทางการเมืองแบบมาร์กซิสต์คอมมิวนิสต์แพร่ขยายตัวและเข้มข้นอย่างมากจนกระทั่งปารีสและฝรั่งเศสกลายเป็นศูนย์กลางของผู้นิยมแนวความคิดมาร์กซิสต์คอมมิวนิสต์ในยุโรปตะวันตกและเป็นสถานที่ในการประชุม Communist International หรือว่าคอมมินเทิร์นด้วยดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจล่ะครับที่คนจีนที่ไปเรียนและทำงานอยู่ที่นั่นจะรับแนวความคิดนั้นเข้าไปและเชื่อว่าลัทธิคอมมิวนิสต์สังคมนิยมมาร์กซิซึมเป็นหนึ่งในทางเลือกว่าด้วยอนาคตของจีนยุคใหม่ ที่โรงงานที่เขาทำงานที่บิลองช์บิลองกูครับเขาได้พบกับเพื่อนชาวจีนที่มีอุดมการณ์เดียวกันหลายคนและหนึ่งในนั้นก็คือชายหนุ่มจีนรูปร่างเล็กสันทัดสูงประมาณ150เซนติเมตรครับมาจากมณฑลเสฉวนชายร่างเล็กคนนั้นมีชื่อว่าเติ้งเซียนเซิงจริงๆแล้วก็คือท่านเติ้งเสี่ยวผิงแหละครับแต่ว่าชื่อเดิมของท่านก็คือเติ้งเซียนเซิง เติ้งน้อยผู้นี้ครับอายุน้อยกว่าท่านโจวเอินไหลเนี่ย6ปีเกิดปี 1904 ครับตอนที่เจอกันในปี 1922 โจวเอินไหลอายุ 24 ปี เติ้งเซียนเซิงหรือเติ้งเสี่ยวผิงอายุเพียงแค่ 18 ปีแค่นั้นเอง หลังจากเวลาที่ทั้งสองคนเจอกันสั้นๆครับที่ฝรั่งเศสจากนั้นก็แยกย้ายกันไป เติ้งน้อยย้ายไปเรียนต่อที่มอสโกเพราะว่าอยากจะไปใช้ชีวิตตามความฝัน ได้ใช้ชีวิตในประเทศที่เป็นประเทศคอมมิวนิสต์แห่งแรกของโลก แต่แล้วด้วยเหตุพลิกผันในจีนทำให้พวกเขาทั้งสองคนกลับมาพบกันอีก และกลายเป็นที่พึ่งพิงแก่กันและกัน รวมถึงช่วงที่เป็นยามวิกฤตที่สุดในชีวิต และนั่นก็คือการปฏิวัติวัฒนธรรม หลังจากที่ท่านโจวเอินไหลครับกลับสู่มาตุภูมิในปี 1924 ในยุคสาธารณรัฐจีน ภายใต้การนำของดร.ซุนยัตเซน จีนเองถือว่ายังไม่ปลอดจากอิทธิพลของต่างชาติครับ สิ่งที่โจวัยหนุ่มต้องการคือการเป็นส่วนหนึ่งของจีนยุคใหม่ในเชิงความมั่นคงก่อน แม้ว่าตัวท่านเองจะนิยมแนวความคิดมาร์กซิสต์เลนินิสต์แต่ว่าตัวท่านเองครับเข้าไปเรียนที่โรงเรียนทหารที่มีชื่อว่าโรงเรียนทหารหวางผู่หรือว่า Whampoa Military College ตัวท่านเองอยู่ฝ่ายการเมืองมีหน้าที่สำคัญคือการเจรจาความให้กับกองทัพ ช่วงเวลาที่รับใช้กองทัพนี้เนี่ยโจได้พบกับนายทหารหนุ่มอนาคตไกลที่อายุแก่กว่าเขา 11 ปี มีชื่อว่าเจียงเจี้ยสือหรือว่าเจียงไคเช็กนี่แหละครับ ทั้งสองคนมีภาพถ่ายยืนติดกันนะครับในสมัยที่อยู่ที่โรงเรียนหวางผู่ตอนนั้นคงจะไม่มีใครทราบหรอกว่าทั้งสองคนจะพบกันอีกในช่วงละอีก10 กว่าปีต่อมา แต่ไม่ใช่ในฐานะที่เป็นพวกเดียวกัน หากแต่ว่ายืนกันคนละฝ่ายระหว่างการเจรจาช่วงสำคัญของประวัติศาสตร์จีน เดี๋ยวไปดูว่าเป็นช่วงไหน เจียงไคเช็กหรือว่าเจียงเจี้ยสือเป็นนายทหารอนาคตไกล เติบโตทางการเมืองได้ เพราะว่าดร.ซุนยัตเซนผู้นำจีนในช่วงนั้น ที่ปกครองแผ่นดินจีนได้แต่เพียงตอนล่างนะครับ เพราะตอนบนยังเป็นเขตอิทธิพลของบรรดาเหล่าขุนศึกที่ครองพื้นที่ต่างๆ เพื่อตั้งตนเป็นใหญ่ ดร.ซุนยัตเซนเองได้รับคำแนะนำจากบอลเชวิกที่โซเวียต ซึ่งตอนนั้นใกล้ชิดกับสาธารณรัฐจีนมากนะครับ ว่าการที่จะผนวกแผ่นดินจีนเป็นหนึ่ง ดร.ซุนต้องมีทหารสักคนหนึ่งที่เป็นมือขวาและยืนอยู่เคียงข้าง ในปี 1922 เจียงเจี้ยสือในวัย 35 ปี ก็เข้ามาร่วมกับดร.ซุนยัตเซนในฐานะมือทางการทหาร หลายคนอาจจะตั้งคำถามนะครับว่าในช่วงการปกครองของดร.ซุนยัตเซนนี้เนี่ยทำไมพรรคคอมมิวนิสต์เองไม่ได้มีบทบาทขัดแย้งกันกับรัฐบาลจีนคณะชาติหรือว่าก๊กมินตั๋ง คำตอบก็เพราะว่าตัวท่านดร.ซุนยัตเซนเองไม่เคยมองพรรคคอมมิวนิสต์เป็นคู่แข่งทางการเมืองสำหรับตัวท่านแล้วครับภายใต้ระบอบประชาธิปไตยจีนเองควรที่จะมีพรรคหลายๆพรรค ควรที่จะมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่หลากหลายไม่ควรจะมีแต่เพียงพรรคจีนคณะชาติหรือก๊กมินตั๋งแต่เพียงพรรคเดียว สำหรับพรรคคอมมิวนิสต์จีนในช่วงแรกมีฐานสนับสนุนจากบรรดาผู้มีการศึกษาในเขตเมืองใหญ่และศูนย์กลางของพวกเขาก็คือมหานครเซี่ยงไฮ้นี่แหละครับ แต่อย่างไรก็ตามครับช่วงเวลาแห่งความหลากหลายทางการเมืองไม่ได้ยืนยาวนานนะครับเพราะว่าดร.ซุนยัตเซนท่านถึงแก่อสัญกรรมด้วยมะเร็งถุงน้ำดีในปี 1925 และผู้ที่ก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำของจีนคณะชาติก๊กมินตั๋ง คือผู้ที่ไม่ได้มีแนวความคิดแบบเดียวกันกับท่าน เพราะว่า ผู้ที่สืบทอดอำนาจของท่านเชื่อว่าจีนคณะชาติต้องเป็นพรรคการเมืองพรรคเดียวที่ปกครองแผ่นดินจีน ไม่นานหลังจากที่ท่านถึงแก่อสัญกรรมครับเจียงเจี้ยสือที่จริงๆแล้วไม่ใช่ทายาททางการเมืองนะครับที่ท่านอยากจะตั้งให้เป็นครับแต่ว่าเจียงเจี้ยสือชนะเกมการเมืองภายในก๊กมินตั๋งด้วยผลการในการขยายอำนาจของจีนคณะชาติและการเตรียมการทำศึกกับขุนศึกทางตอนเหนือเพื่อผนวกแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่ง เจียงไคเช็กหรือเจียงเจี้ยสือก้าวมาเป็นผู้นำและใช้เวลา2ปีแรกในการเดินหน้าทำศึกกับขุนศึกทางตอนเหนือเพื่อผนึกแผ่นดินจีนให้เป็นหนึ่งหลังจากนั้นทำสำเร็จภายในเวลาปีกว่าๆในช่วงเวลานั้นเองทหารหนุ่มอนาคตไกลที่มีทักษะการเจรจาดีเลิศก็คือโจวเอินไหลตัดสินใจลาขาดจากกองทัพเพราะเห็นแล้วว่า จีนคณะชาติภายใต้ผู้นำคนใหม่เจียงเจี้ยสือไม่ได้มีท่าทีในการพาสังคมจีนไปในทิศทางที่ควรจะเป็นอีกต่อไป ดังนั้นเชื่อว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเองคือความหวังใหม่ของคนจีน ก่อนที่จะเดินหน้าขยายความเล็กน้อยนะครับว่าในช่วงเวลานั้นท่านโจวเอินไหลเนี่ยสมรสกับสตรีหัวก้าวหน้าแห่งยุคสมัยชื่อว่าเติ้งหยิงเชาทั้งคู่พบรักกันระหว่างที่สองคนร่วมกันเคลื่อนไหวต่อต้านรัฐบาลจีนในช่วงที่เสียซันตงให้กับญี่ปุ่นหลังสงครามโลกครั้งที่1ก็คือการเคลื่อนไหว4พฤษภาคม5ปีหลังจากที่พบกันที่ชุมนุมครั้งแรกทั้งสองท่านสมรสกันครับก็คือในปี 1924 อยากจะเล่าถึงมาดามเติ้งหยิงเชาสักเล็กน้อยเพราะว่าท่าน คือสตรีหนึ่งในไม่กี่คนครับที่ต่อมาคือผู้ที่ผ่านการเดินทางไกลหรือว่าลองมาร์ชฝ่าฟันอุปสรรค ทุกสุขร่วมกับท่านโจเอินไหลไม่ว่าจะเป็นยามใดก็ตาม ทั้งสองท่านกล่าวเล็กน้อยไม่ได้มีบุตรด้วยกันเลยนะครับหากแต่ว่าทั้งสองท่านรับบุตรบุญธรรมอย่างน้อยที่ปรากฏชื่อก็5คนแต่ละท่านล้วนแต่มีบทบาทในประวัติศาสตร์ช่วงต่อมาเกือบทุกคนเดี๋ยวจะไล่เรียงกันต่อนะครับลองเดาดูก็ได้ว่า5ท่านมีใครบ้างนะครับ กลับมาที่เจียงไคเช็กหรือเจียงเจี้ยสือกันบ้างครับเมื่อก้าวเป็นผู้นำสูงสุดเขาเห็นพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่กำลังแผ่ขยายอิทธิพลในภาคใต้เป็นภัยคุกคาม และในเมื่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีฐานอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ นี่แหละครับจึงกลายมาเป็นเป้าหมายของการกวาดล้างผู้ที่นิยมพรรคคอมมิวนิสต์จีน เจียงเองไม่ได้มีแค่แสนยานุภาพในรูปแบบในกองทัพนะครับแต่ตัวเขายังสนิทสนมกับบรรดามาเฟียเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้โดยเฉพาะเจ้าพ่อหูใหญ่ตู้เย่เซิงที่เดินหน้าร่วมมือกับเจียงไคเช็กในการสังหารหมู่คอมมิวนิสต์ที่เซี่ยงไฮ้ ถือเป็นความสูญเสียมหาศาลเหตุการณ์นั้นเกิดในปี 1927 ตอนที่พรรคคอมมิวนิสต์จีนอายุได้เพียงแค่6ปีเท่านั้น ท่ามกลางคอมมิวนิสต์ที่ถูกสังหารจำนวนหมื่นครับ หนึ่งในนั้นคือซุนปิงเหวินแกนนำคอมมิวนิสต์ที่จากไปและทิ้งลูกสาววัย6ขวบเอาไว้เบื้องหลัง หนูน้อยคนนั้นมีชื่อว่าซุนเหวยซื่อ โจวเอินไหลและเติ้งหยิงเชาเห็นแล้วถูกชะตาครับจึงรับหนูน้อยคนนี้เอาไว้เป็นบุตรบุญธรรม อยากให้จำชื่อของเธอไว้นะครับซุนเหวยซื่อเพราะเธอคือหนึ่งในสมาชิกตัวน้อยของการเดินทางไกลของพรรคคอมมิวนิสต์จีนและมีบทบาทของจีนในยุคคอมมิวนิสต์ต่อมา ในเหตุการณ์เดียวกันเลยนะครับอีกหนึ่งสมาชิกของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ถูกกวาดล้างและเสียชีวิตหลี่โซ่สวิน เขาจากไปในปี 1931 บุตรชายของเขาตอนนั้นมีอายุแค่ 3 ขวบถูกรับเป็นบุตรบุญธรรมอีกคนหนึ่งของท่านโจวเอินไหลและเติ้งหยิงเชาเดี๋ยวจะกลับมานะครับเพราะลูกของหลี่โซ่สวินคนนี้ต่อมากลายเป็นนายกรัฐมนตรีของจีนอีกคนหนึ่งด้วยนะครับลองเดาสิครับว่าท่านไหน อีกหนึ่งครับสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์จีนวัยหนุ่มที่ต้องต่อสู้กับพวกจีนคณะชาติกัวหมินตั๋ง และลี้ภัยไปกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่กวางซีในเวลาต่อมาคือเติ้งเสี่ยวผิงซึ่งตอนนั้นกลับมาจากสหภาพโซเวียตในปี 1927 และเข้าร่วมกันกับพรรคคอมมิวนิสต์ ที่เซี่ยงไฮ้และเขาสังกัดพรรคนั้นจวบจนสิ้นลมหายใจอีก 70 ปีต่อมา ไหนๆครับเราพูดถึงเซี่ยงไฮ้ไปแล้วมหานครเซี่ยงไฮ้ครับแม้ว่าจีนเองจะมีความผันผวนรุนแรงขนาดไหนแต่มหานครแห่งนี้ ยังเป็นเขตเช่าของบรรดามหาอำนาจชาติต่างๆที่เข้าไปแบ่งเค้กในจีน และมหานครเซี่ยงไฮ้ยังเป็นปารีสตะวันออกอยู่เหมือนเดิมยังคงเป็นศูนย์กลางทางการค้าการเงิน entertainment รูปแบบต่างๆท่ามกลางความผันผวนทางการเมืองเซี่ยงไฮ้เป็นความฝันของหนุ่มสาวชาวจีนที่เรียนการแสดงเรียนภาพยนตร์ทุกๆคนรวมถึงสาวจากมณฑลซานตงที่มีชื่อว่าหลี่หยินเหอ สาวคนนี้เกิดขึ้นในครอบครัวยากจนครับพ่อติดเหล้าทำร้ายแม่ชะตาชีวิตผกผันทำให้เธอมีฐานะที่ยากจนแต่เธอครับมีจุดพลิกผันเพราะเธอนั้นได้เรียนโรงเรียนการแสดงที่เมืองจี้หนานซึ่งเป็นเมืองเอกของมณฑลซานตงในวัย 14 ปีจากนั้นเธอเข้าวงการกับคณะละครเร่จนกระทั่งได้ก้าวไปเป็นนักแสดงภาพยนตร์ที่เซี่ยงไฮ้ในทศวรรษ 30 ด้วยอายุแบบวัยทีน เธอก้าวสู่วัย 20 ภายใต้ชื่อใหม่ของเธอเธอหันหลังให้กับชื่อเดิมที่นำพาความเจ็บปวดมาให้กับเธอตั้งแต่เกิดคือหลี่หยินเหอและเธอเปลี่ยนชื่อเรียกสมัยว่าหลานผิง หลานผิงคนนี้ครับเป็นดาราที่พอมีชื่อเสียงในเซี่ยงไฮ้ ต่อมาใบเฮนนิดนึงครับเธอคือหนึ่งในบุคคลสำคัญของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ต่อมาในกลางทศวรรษที่ 60 เธอกลายมาเป็นบุคคลที่พลิกประวัติศาสตร์ของจีนไปสู่บทบาทที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด เดี๋ยวเราจะกลับมาที่เธอครับหลานผิง ว่าดารานักแสดงหน้าตาสะสวยจากซานตงคนนี้แล้วเธอเข้าไปร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์จีนได้อย่างไรเธอก้าวไปมีอิทธิพลต่อจีนทั้งประเทศต่อมาได้อย่างไรและทำไมเธอจึงมีแนวความคิดที่น่าสะพรึงกลัวและสำคัญครับเธอใช้ความรู้ทางการแสดงการเขียนบทละครของเธออย่างไรในเวทีการเมืองโดยเฉพาะช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมเดี๋ยวเราจะต้องกลับมาคุยเรื่องของหลานผิงคนนี้กันต่อว่าแต่ว่าหลานผิงคนนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อเธอเองเนี่ยบ่อยครั้งก็แสดงว่าต่อไปเธอก็ drop ชื่อหลานผิงเธอไปอีก เอ๊ะและตอนหลังเธอเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรและเกี่ยวข้องกับการปฏิวัติวัฒนธรรมอย่างไรเดี๋ยวมาตามมันครับในตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าชะตาชีวิตของบุคคลเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นโจวเอินไหลเติ้งยิงเชา หลานผิงเติ้งเสี่ยวผิง MaoZedong ท่ามกลางบริบทที่ผันผวนของประวัติศาสตร์จีนในยุคดังกล่าวแล้วพวกเขามีชะตาชีวิตอย่างไรจนท้ายที่สุดกลับมารวมกันและพลิกแผ่นดินจีนก่อนนำไปสู่การปฏิวัติวัฒนธรรมครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.